กูอยู่ขวานะเว้ยซ้ายนะเว้ยส่งได้นะเว้ย เตะมา
ไปเลยเพื่อน
สวย
เฮ้ย
เตะซีซี
ลืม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 ซีลืมซี
ไม่กดซีเหรอ
โอ้ยเฮียโกเล่นเองกันไอ้บูมโกเล่นเอง
มันอีโก้อีส เฮียอะไรปัญญาอ่อน
เฮ้ยส่งได้ไหม อือหือ
ส่งไม่ได้แต่คนปิดกูสี่ตัว เรียบร้อยจบ
เฮ้ยทำไมฝั่งเรามันน้อยกว่าหรือเปล่าวะ
ไป
เฮ้ยกูกู
นนท์ส่งมาได้ปะ ขวามือกูอยู่ขวาสุดเลย
กูเตะแรงสุดนะ โกไม่มีแบบนี้
一発勝負だ。
เรียบร้อย นี่คือการแข่งขันแบบยิงครั้งเดียว อือหือ รอดขา
お前は俺を
คุณจะไม่เอาชนะฉันเลย
超えられない。
อืม
ไม่เข้า
อ้าวเพื่อน
ไปโดนตามมึง เราย้ายเซิร์ฟเราออกเกมแล้วเราอายเขา
<laughs> ไออะไร อืม เอ้าเราเราเราทำไมกูโดนไอ้นี่หักขา
มันกดสับขาลอกไง
กดไงวะ
มึงเปลี่ยนสไตล์เหรอนนท์สไตล์มันกากวิอีตะเงีย
<laughs> เฮ้ย
ไปเลยนนท์ เตะง้างง้างเตะเลยตรงนั้นเลย
มาแล้วกูมาแล้ว อืม
มึงเตะเบาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้เตะมันคนไม่มีแรงกินข้าวเลยตัวเตะมันคนไม่กินข้าว
<laughs>
มึงหันขึ้นข้างบนก่อนดิมึงเตะล่างไปกับพื้นเลย
ไอ้เหี้ย หนึ่งนาที โกไม่ออกไปเล่นแหละ
ถ้าโดนห้าศูนย์นะแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องรอหรอก
เรียบร้อย
เออมันจะแพ้เลยเว้ยถ้าห่างกัน
เราพลาดเว้ยเรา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 พลาดไปสองจังหวะ
เยอะเกิน คนมันเยอะกว่า มันโกง
เออเราเราทำไมไม่ทำคนให้มันเท่ากันวะยังงง
เออ ห้องนี้มีคนไทยด้วย กูบอกอยู่ให้กูสอนมึงเล่นก่อน
อย่าดิ เอ้ยกูเล่นไปแล้วไหนเปลี่ยนอ๋อเนี่ยสไตล์
เซิร์ฟวี เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนยังไง
ก็กดสุ่มไง
สุ่มยังไงสปิน
เออ
เหม็นสุ่มได้แล้ววะ อ๋อเนี่ย
ไม่เห็นสุ่มได้แต่โอนี่ไงคืออะไร
ครั้งแรกได้นากิวะ
เอ๊ะนางงี้เหรอ
นานากิได้ได้นากิสีสีทอง
สีทองปะ เออดีดีดี
ดีป่าวะดีใช่ไหม
มึง ดีดีดีแต่สเต็ปต้องเยอะ
ไม่อะไรหมุนไหม อยากได้ชิโดะอ่ะ โอ้เอาชิโดะมาชิโดะมา
มึงน่าเนี่ยมึงน่าเล่นนางงี้เหรอ ตัวมันจับบอลโหด
โอ้ชิโดไม่มาว่ะ
จิโดริ
มาเถอะ บาชิล่า
มาจิระ
แต่มันแปลว่าบาชิล่า เราเลือกไม่ได้เหรอเลือกเลือกสไตล์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หมุนแล้วหมุนเลย
ไม่ได้โกง
หมุนแล้วหมุนเลยใช่ไหม
เออ
ไม่บอกกูกูเพื่อนกูได้เอาอันแรก
เออกูบอกอยู่มึงน่าเล่นนางอีกูบอกอยู่ว่าดี
ไม่รู้ว่าไม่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 รู้ว่ามัน
กูยังไม่ได้พูดเลยว่ามันแย่
มันมัน
แล้วทำไมไม่ถามล่ะ
ไม่เราไม่บอกก่อนกูสุ่มเหรอเพื่อน
มีปาก กูบอกอยู่เหมือนแบบมวยมึงไม่เคยเล่นไง
ก็ก็กูไม่เคยเล่น
สวย น่าแพ้ว่ะ
มาพร้อมพร้อมเล่นแหละ เอากระเป๋ายังไงมานี่
กูส่งไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยไปอยู่ซะไกลเลยสัส เป็น แค่นี้โหดอ่ะ
ไปกดเกิดใหม่
สวย
เป็น ไอ้นี่แล้วกันแอล
ไอ้สกินโอ้โห
ดับเบิลยู กูมาแล้วเพื่อนมึงตัวจริงใช่ไหม
กูอยู่สีขาวตัวจริง
นี่สีขาวที่เหมือนกัน
ก็เสียโกไปแล้ว โอ้โห
พี่น้องอีกแล้วเหรอ ไม่พี่น้องกูแย่ง
เว้ย
<laughs> กูเตะด้านหลัง อะไร เซิร์ฟปิ้งหรือเน็ตกูกลางไหม อ๋อโดนยิง
โอ้ กูว่าแล้ว มันจันติ
มันอันตีไปแล้วไม่ใช่หรอ
รอ อันติเมื่อกี้คือการเปิดอันติ คือการตื่น
อืม
อันนี้คือการแทนติ
เรียบร้อยห้าสอง กูลงมากูยังไม่ได้เล่นเลยกูยังไม่ได้เดินอะไรไปไกลเลย เอายังยังไม่จบเหรอ
เอ้า what
ขโมยนี่ขโมยแบบไกลๆได้ปะ ไอ้ยไกลไกลๆได้ได้ปะ
ขโมยเหมือนเหมือนการที่มึงสไลด์นั่นแหละ
อ๋อเข้าใจละ
แล้วมึงกดเล่นทำไม
กด V นี่คือยิงยิงเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ อ้อโกกูทำอะไร โกบอกกูเล่นเองแล้วไม่ไหวแล้วกูก็โง่
<laughs> เป็นไหนวะ อืม
โอเคกูเสียประตูแล้ว เจนจ้า ทร็ก
ไม่ไหวแล้วกูต้องเป็นโกแล้ว ใช่ป่าวะโกว่างป่าวะ
ไม่ให้กูเตะลอดขาเนี่ย
โกไม่ว่างวะ
一発勝負だ。
นี่ปล้นไอ้เหี้ยอืม
กูบอกว่ามึงตาฝาดคือตาฝาดเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโกของจริง
โกกูเล่นเองแล้ว ไม่ไหว
ส่งมาเพื่อนหุ้ยเหี้ยโกตึงจัด
ทีมงู โกกูเรียบร้อย เจอโกกู
เจอโกคูนี่ไอ้โกไอ้เหี้ยโกเล่นกูแล้ว
เออ
โกเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
จบ นั่นแหละ โกแบบนี้
อืม
กูจะรวมทุกสิ่งเพื่อไปหน้าโกประตูเพราะกูคือสไปเกอร์อันดับหนึ่ง
อืมถ้ายาก
ส่งกลับหลังแม่งเลยสัส ไปโกออกมาเล่นดิ กูเชื่อใจมึงเว้ย
<laughs> แล้วเราโกเล่นไง
แพ้ว่าโกเรียบร้อยกูไม่ได้เลย
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยกูยืนดูเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยยังว่ะ อืมเอากูโดนตัดขา
เย้
โกด่าแล้วจริง
กูเนี่ยจะด่าโก
ๆเรียบร้อยลอดขา
お前は俺を超えられない。
ปัง แล้วทำไมไม่เข้าวะเพื่อน
ไปไปกูเอง เนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้วเมื่อกี้มึงตาฝาดด้วย
<laughs> กูกูว่ากูไม่ได้ตาฝาดกูเห็นลอดขาจริง
ตาฝาดเฮ้ย กูบอกว่าตาฝาดเนี่ยกูให้มึงตาฝาด